โอ้แล้วกินยังไงเนี่ย
นั่นนี่
นี่คืออะไรนะพี่กบ
ต้มยำปลาช่อนโบราณอ่ะ
ต้มยำปลาช่อนโบราณ
โอ
รอส้อร้อยแปดอ่ะที่เมื่อกี้ก็บอกอ่ะ อันนี้ไม่หมดก็ห่อกลับบ้านได้ใช่ไหม
ได้ครับ
หมูใหญ่มากอ่ะไม่ต้องตักเยอะมากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะ
ครับผม
กลัวไม่หมดหรอกมันเยอะตอนแรกคิดว่ามาเป็นที่เล็ก
อ๋อ
ถ้าไซส์ขนาดนี้เรา
นึกมาเป็นชาม
<laughs> กินกันไม่หมดแน่
แต่หอมจังเลยพี่กบ
หอมมากเลย
หอมมาก ดูดิ
รอสอหนึ่งร้อยแปดตั้งแต่สมัยนั้นโบราณนะ
อุ้ยเหมือนต้มยำนะพี่กบกลิ่นเขาอะ
ใช่หอมมาก
คือต้มยำปลาช่อนเหรอคะ
เอาแบบแค่ชิมพอไม่ต้องใหญ่นะ เพราะเดี๋ยวจะได้ห่อครับไม่ไหวกินไม่หมด
<laughs> มันหอมมันมันกุ้ง หรือมันปลา
อืมไม่ใช่ ไม่ใช่มันกุ้งหรอกนะเป็นอะไรอะกลิ่นที่ หอม
เดี๋ยวผมให้คุณคุณไทยอธิบายนิดนึง
เออได้
<laughs> หอมมาก
อธิบายละเอียด
หอมจริง
อืมดูสิ
อืมหอมมากเลยหอมไปกับ
น่ากินมากเลย
ที่ว่าได้เป็นเหมือนน้ำพริกเผาอะ
น่าสิ
อร่อยสูตรโบราณ
น่าทานมาก
เนี่ยให้เขาห่อเลยอร่อยให้ที่บ้านกินได้
อันนี้พี่อัดวิดีโออยู่
<laughs> อ๋อโอเค
<laughs>
อืมอันนี้อะไรเอ่อ
อันนี้อะไรคะ
หมูรวนกะปิ หมูรวนกะปิอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม คุณกบสั่งหลายอย่างขนาดนี้เลยเหรอ หมูรวนกะปิอ่ะ
พวกจานเล็ก
<laughs>
<laughs>
เยอะเลย
อาหารนี่ขนาดเล็ก
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> อันนี้พี่กบถ่ายรูปเลยยัง
อ่ะนะ
ถ่ายรูปแล้ว